ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uthaitip Station นะคะ วันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่พลังเฟมินีนด้วยกันค่ะ พลังแห่งความงาม ความสงบ ความลื่นไหล และก็ความรักในตัวเอง พลังเฟมินีนนะคะ คือพลังที่อยู่ในตัวคุณมาตลอด คือพลังที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเร่งรีบ แต่เป็นพลังที่ค่อยๆเบ่งบานจากภายใน เหมือนดอกไม้ที่เปิดรับแสงอาทิตย์ในจังหวะของตัวเอง การฟังคำย้ำจิตในวันนี้นะคะ คือการกลับมาต่อสายหัวใจของคุณเข้ากับพลังงานสำคัญนี้ เพื่อให้ความสงบ ความอ่อนโยน และก็ความงามในตัวของคุณได้เปล่งประกายอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ ขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆ ผ่อนคลาย และค่อยๆหลับตาลงนะคะ คลายหัวไหล่ ปล่อยมือนิ่งๆบนตักก็ได้ หรือไว้วางข้างลำตัวนะคะ แล้วเปิดหัวใจรับพลังใหม่ที่จะเข้ามาค่ะ ฉันเปิดรับความอ่อนโยนและความงดงามในตัวเอง ฉันเปิดรับความอ่อนโยนและความงดงามในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเสียงภายในของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเสียงภายในของฉัน ฉันยอมรับทุกอารมณ์ด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันยอมรับทุกอารมณ์ด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันสมควรได้รับความรัก ความอ่อนโยน และการดูแล ฉันสมควรได้รับความรัก ความอ่อนโยน และการดูแล ฉัน ไว้วางใจจักรวาล และการนำทางจากภายใน ฉัน ไว้วางใจจักรวาล และการนำทางจากภายใน ฉัน เปล่งประกายด้วยพลังความงามจากข้างใน ฉัน เปล่งประกายด้วยพลังความงามจากข้างใน ฉันยอมให้ชีวิตไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันยอมให้ชีวิต ไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเลือกนำพาตัวเองด้วยความรักมากกว่าความกลัว ฉันเลือกนำพาตัวเอง ด้วยความรัก มากกว่าความกลัว ฉันเคารพพลังสร้างสรรค์ของตัวเอง ฉัน เคารพพลังสร้างสรรค์ของตัวเอง ฉันเชื่อมโยงกับความสงบและความลื่นไหลในชีวิต ฉัน เชื่อมโยงกับความสงบ และความลื่นไหลในชีวิต ฉันเปิดพื้นที่ให้ความสุข ความเบาสบาย และการรับ ฉัน เปิดพื้นที่ให้ความสุข ความเบาสบาย และการรับ ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่หล่อเลี้ยงตัวเองและคนรอบข้าง ฉัน เป็นพลังแห่งความรัก ที่หล่อเลี้ยงตัวเองและคนรอบข้าง ฉันคือพลังเฟมินีนที่สมบูรณ์ งดงาม และคู่ควรเสมอ ฉันคือพลังเฟมินีนที่สมบูรณ์ งดงาม และคู่ควรเสมอ ฉันเคลื่อนไหวด้วยความอ่อนโยนและความมั่นใจจากภายใน ฉันเคลื่อนไหวด้วยความอ่อนโยนและความมั่นใจจากภายใน ฉันยินดีเปิดรับปาฏิหาริย์เล็กๆในทุกวัน ฉันยินดีเปิดรับปาฏิหาริย์เล็กๆในทุกวัน ฉันให้ความสำคัญกับความสงบภายในมากกว่าความคาดหวังจากภายนอก ฉันให้ความสำคัญกับความสงบภายในมากกว่าความคาดหวังจากภายนอก ฉันเชื่อในคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ฉันเชื่อในคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ฉันให้หัวใจเป็นผู้นำโดยไม่ต้องเร่งรีบ ฉันให้หัวใจเป็นผู้นำโดยไม่ต้องเร่งรีบ ฉันคือพลังแห่งความสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือพลังแห่งความสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีเสน่ห์ตามแบบที่ฉันเป็น ฉันมีเสน่ห์ตามแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นภาชนะของความรัก ความเมตตา และความสงบ ฉันเป็นภาชนะของความรัก ความเมตตา และความสงบ ฉันปล่อยให้พลังชีวิตไหลเวียนอย่างอิสระในตัวฉัน ฉันปล่อยให้พลังชีวิตไหลเวียนอย่างอิสระในตัวฉัน ฉันฟื้นคืนพลังของฉันทุกครั้งที่กลับมาฟังเสียงหัวใจ ฉันฟื้นคืนพลังของฉันทุกครั้งที่กลับมาฟังเสียงหัวใจ ฉันคู่ควรกับความงามและความอ่อนโยนในทุกมิติของชีวิต ฉันคู่ควรกับความงามและความอ่อนโยนในทุกมิติของชีวิต ฉันคือแหล่งกำเนิดแห่งความรัก ความอ่อนโยน และความงดงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือแหล่งกำเนิดแห่งความรัก ความอ่อนโยน และความงดงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับและตอบรับ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความรักจากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับและตอบรับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความรักจากจักรวาล ร่างกายของฉันคือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักและดูแลตัวเองด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง ร่างกายของฉันคือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันรักและดูแลตัวเองด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่สมดุล ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่สมดุล ความคิดสร้างสรรค์ของฉันไม่มีขีดจำกัด ความคิดสร้างสรรค์ของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันคือพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆและโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ฉันคือพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆและโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเคารพตัวตนของฉันในทุกด้าน ฉันเคารพตัวตนของฉันในทุกด้าน ฉันเปิดรับความอ่อนโยนและความงดงามในตัวเอง ฉันเปิดรับความอ่อนโยนและความงดงามในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเสียงภายในของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเสียงภายในของฉัน ฉันยอมรับทุกอารมณ์ด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันยอมรับทุกอารมณ์ด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันสมควรได้รับความรัก ความอ่อนโยน และการดูแล ฉันสมควรได้รับความรัก ความอ่อนโยน และการดูแล ฉันไว้วางใจจักรวาล และการนำทางจากภายใน ฉันไว้วางใจจักรวาล และการนำทางจากภายใน ฉันเปล่งประกายด้วยพลังความงามจากข้างใน ฉันเปล่งประกายด้วยพลังความงามจากข้างใน ฉันยอมให้ชีวิตไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันยอมให้ชีวิตไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเลือกนำพาตัวเองด้วยความรักมากกว่าความกลัว ฉันเลือกนำพาตัวเองด้วยความรักมากกว่าความกลัว ฉันเคารพพลังสร้างสรรค์ของตัวเอง ฉันเคารพพลังสร้างสรรค์ของตัวเอง ฉันเชื่อมโยงกับความสงบและความลื่นไหลในชีวิต ฉันเชื่อมโยงกับความสงบและความลื่นไหลในชีวิต ฉันเปิดพื้นที่ให้ความสุข ความเบาสบาย และการรับ ฉันเปิดพื้นที่ให้ความสุข ความเบาสบาย และการรับ ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่หล่อเลี้ยงตัวเองและคนรอบข้าง ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่หล่อเลี้ยงตัวเองและคนรอบข้าง ฉันให้ความสำคัญกับความสงบภายในมากกว่าความคาดหวังจากภายนอก ฉันให้ความสำคัญกับความสงบภายในมากกว่าความคาดหวังจากภายนอก ฉันเชื่อในคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ฉันเชื่อในคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ฉันให้หัวใจเป็นผู้นำโดยไม่ต้องเร่งรีบ ฉันให้หัวใจเป็นผู้นำโดยไม่ต้องเร่งรีบ ฉันคือพลังแห่งความสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือพลังแห่งความสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นภาชนะของความรัก ความเมตตา และความสงบ ฉันเป็นภาชนะของความรัก ความเมตตา และความสงบ หายใจลึกๆอีกครั้งนะคะ ให้พลังเหล่านี้ไหลเข้าไปในร่างกายของคุณอย่างอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรักค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้หัวใจของตัวเองได้มีช่วงเวลาสงบเล็กๆตรงนี้ ขอให้พลังที่คุณเพิ่งเติมเข้าไป ค่อยๆไหลต่อไปในทุกลมหายใจของวันนี้นะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดัน แค่เดินไปอย่างนุ่มนวลในแบบของคุณ จำไว้ว่าคุณสามารถพกพาความอ่อนโยน ความสวยงามและความสงบนี้ติดตัวไปในทุกช่วงของวันได้ ไม่ว่าจะทำงาน หรือใช้ชีวิตทำอะไรก็ตาม ขอให้วันนี้ของคุณเบาสบายนะคะ ให้หัวใจเป็นผู้นำ และอนุญาตให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะที่เหมาะสมกับคุณค่ะ ขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยความไหลลื่น ความเบิกบานจากข้างใน แล้วก็ความอ่อนหวานที่คุณมอบให้กับตัวเองเสมอนะคะ เราพบกันใหม่ด้วยรักจากอุทัยทิพย์ค่ะ